รีวิวลำโพง Creative Pebble ทั้ง 3 รุ่นในราคา 790 990 แล้วก็ 1,050 บาท ต่างกันอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราพามา unbox แล้วดูรีวิวไปพร้อมกัน
และแน่นอนนักข่าวที่แกให้สัมภาษณ์บ่อยๆ ใครเลี้ยงแกมาตอนแกเป็นเด็ก ฉันจะฆ่าพวกเขา
สำหรับตัวแรกคือตัวนี้ล่างสุดนะครับ790 ตัวที่2นะครับถัดมาตัวที่2เป็นตัวนี้ดีวะ <laughs> ตัวนี้ 990 แล้วก็อีก1รุ่น 1,050 บาทนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ผมจะซื้อเนี่ยผมจะเลือกตัวไหนดี ก็ 3 ตัวนี้นะครับจะเป็นลำโพงจากแบรนด์ Creative นะครับรุ่น Pebble ที่แปลว่าก้อนกรวด ก็คือดีไซน์ลำโพงเขานะครับจะเป็นลักษณะมินิมอล ก็หลายๆคนเนี่ยที่จะซื้อลำโพงตัวนี้ก็น่าจะต้องเห็นผ่านหูผ่านตามาแล้วแหละว่าไปวางบนโต๊ะคอมของเราปุ๊บมันดูแบบปึ้งขึ้นมาปั๊บเลยมินิมอลนอกจากว่าจะเป็นแบบคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะแล้วก็ยังใช้คู่กับโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปหรือ MacBook ต่างๆได้นะครับก็คือเข้ากันได้กับหลายๆรูปแบบนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูทั้ง3รุ่นนะครับเดี๋ยวมาแกะตัวแรกกันก่อนดีกว่านะครับ790 บาทถูกมากราคาดีมากประกันศูนย์1ปีเต็มนะครับประกันศูนย์ไทยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มแกะกันเลยตัวแรกอันนี้ unbox ครั้งแรกเลยนะ คุยดูกล่องเขาดูดีนะเข้ามาดูดีอ่ะดูดิ อันนี้คือตัวกล่องซับมาเพราะว่าเห็นไหมลำโพงเขาหันคู่กันมาอย่างนี้นะครับพอวางไปก็เป็นอย่างนี้ ดู เปิดมาก็เป็นอย่างนี้เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวนะฮะดีไซน์ดีในนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันโอ้โหคู่มือแบบเยอะนะอ๋อหลักๆก็จะเป็นแบบคู่มือ warranty อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเราไม่น่าได้ใช้เพราะว่านี่แหละคือจุดเด่นของลำโพง Creative อีกหนึ่งอย่างก็คือมันสามารถใช้งานง่ายใช้ง่ายไงพี่เอ้าก็เดี๋ยวมาดูนี่ โอ้โห เฮ้ยมันใหญ่กว่าที่คิดแค่คิดก็สวยแล้วอะแค่คิดว่าอันนี้มันไปอยู่บนโต๊ะคอมอะดูดิ คือแบบ แค่ตั้งเฉยๆไม่ต้องฟังก็ดีแล้วอะก็สวยแล้วอะ คือนอกจากการใช้งานที่เฮ้ยลำโพงเนี่ยก็คือฟังเสียงดีนู่นนี่นั่นว่าไปแต่อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญในยุคสมัยนี้ก็คือเรื่องความสวยงามนะครับนี่คือแบบให้ไปเลยเต็มๆก็คือด้านหน้านี่เราจะเห็นตัวดอกลำโพงแบบเปลือยมาเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังนี่จะเป็นดอกซับ มีซับเล็กๆตรงนี้หูตุบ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 อย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองมาเปิดพร้อมกันแต่ว่าเดี๋ยวลองแกะตัวอื่นออกมาก่อนนะครับอันนี้จะเป็นแบบมีสายเนาะก็คือเสียบแล้วใช้งานได้เลยนะครับเสียบแล้วพร้อมใช้งานทันทีสายเขาให้มายาวมากเป็น USB นะครับ USB 1 หัวแล้วก็จะเป็น 3.5 นะครับ AUX 3.5 1 หัวนะฮะก็คือ USB เนี่ยจะเป็นตัวจ่ายไฟเลี้ยง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณเสียงนั่นเองนะครับ สายนี่คือยาวประมาณแบบถ้าจากอันนี้ก็น่าจะประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับ ประมาณสักเมตรหนึ่งก็น่าจะเพียงพอกับการวางสองข้างที่ระยะประมาณนี้ได้นะครับ ก็ถือว่ากว้างนะ ตรงนี้กว้างเลยนะครับ อ่ะนี่ตัวที่ 2 990 มีไฟด้วยอ่ะตัวนี้เห็นได้ชัดว่าหน้ากล่องเนี่ยสิ่งที่แตกต่างคือมีไฟตรงตูด ข้างในเหมือนกันเลย แต่ตัวนี้สีดำตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับที่เอามารีวิว ตัวนี้เป็น Pebble SE นะครับ นี่ตัวลำโพงเหมือนกันครับ เหมือนกันเลยนะฮะ ถ้าดูเผินๆก็คือเหมือนกันเลย อุ้ยสีดำก็สวยอ่ะ เอ้ย เอาวะเห็นสีขาวตอนแรกสวย พอเห็นสีดำนี่เลือกยากเลยทีนี้ เอาสีอะไรดี นี่สีดำก็คือถ้ามองภายนอกเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าเขาจะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมา 1 ปุ่มจากตัวแรกนะครับ ก็คือปุ่มเปลี่ยนไฟมีปุ่มเปลี่ยนไฟมาแบบนี้ กดได้ยินเสียงกดไหม แบบนี้นะครับ ซึ่งอีกตัวหนึ่งเนี่ยไม่มีแน่ๆ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งไม่มีไฟนะครับ นี่ตัวนี้ไม่มีใช่ไหมตัวนี้มีแค่volume ปิดเปิดแบบนี้ นี่ ตัวนี้ไม่มีปุ่มนะครับ ต่อไปอีกหนึ่งตัวตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้แพงที่สุดนะครับ นี่ตัวนี้แพงที่สุดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Pebble V2 Creative ซึ่งมันต่างกันยังไงตัวนี้อยากรู้มากว่าเฮ้ยแพงขึ้นมาจากตัวเนี้ยมันจะต่างยังไง แล้วตัวนี้ไม่มีไฟด้วยนะไอ้60 บาทที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยไม่มีไฟนะก็เท่ากับว่ามันดีกว่าไหมมันต้องดีกว่าในทาง performance ละเพราะว่ามันไม่มีไฟแล้วก็แพงขึ้นเท่ากับถูกตัดไฟออกแล้วก็ราคาในส่วนที่แพงขึ้นจากตัว 790 เนี่ยมาเป็น 1,050 บาทเนี่ยมันก็ต้องมีดีขึ้นอยู่แล้วนะครับอ่ะด้านในก็คล้ายๆกันเลยนะครับหุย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 อันนี้คือมีอย่างหนึ่งที่ตัวอื่นไม่มีเลยนะครับ นี่เลยนี่ USB เล็กๆ เดี๋ยวออกมาให้ดูเลยกัน ตูดเขาจะเป็น Type C ฮะหัวจะเป็น USB 2.0 3.0 อะไรก็ว่ากันไป นี่นะฮะมาลองดูตัวเขาดีกว่า ตัวเขาน่าจะคล้ายๆกันนะคิดว่าโหอันนี้มีสวิตช์ด้านหลังเครื่องครับ มันมี H กับ A ตรงนี้ นี่ มันมี H กับ A ฝั่งนี้เป็น A ฝั่งนี้เป็น H แล้วก็ตัวด้านหน้าก็จะคล้ายๆกับตัวแรกเลย 790 นะครับ เพราะว่าเขาไม่มีไฟเนาะพอไม่มีไฟเนี่ยมันก็ไม่มีปุ่มเปลี่ยนไฟด้านหน้าเนี่ยจริงๆเหมือนกันหมดเลยด้วยซ้ำหน้าตานี่คือถ้าแบบแทบไม่รู้เลยว่าเฮ้ยมันคือคนละรุ่นกันอะมันต่างกันที่ฟังก์ชันนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่แตกต่างหลักๆของตัวนี้อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือพอร์ตเชื่อมต่อนะครับนี่ให้มาเป็น 3.5 AUX แล้วก็ Type C นะครับแบบนี้ Type C 1 หัว 3.5 1 หัว ซึ่งต่างจากกับอีก 2 ตัวที่เป็นตัว Type A ปกติแล้วก็ 3.5 นะครับทีนี้หลายคนน่าจะอยากรู้เรื่องเสียงว่าการซื้อลำโพง 1 ตัวเนี่ยเราก็อยากได้เสียงที่ดีใช่ไหมแล้ว 3 ตัวเนี่ยมันมีความแตกต่างกันไหมเดี๋ยวเราบอกไปเปยก่อนแล้วกันว่า 3 ตัวเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันมี 2 ตัวที่เหมือนกันก็คือตัว นี้ที่เป็นตัว Pebble ปกติแล้วก็ตัว SE ซึ่ง 2 ตัวเนี้ยต่างกันแค่ตัวหนึ่งไม่มีไฟกับตัวหนึ่งมีไฟเรื่องเสียงเนี่ยเหมือนกันต่างกันที่ตัวหนึ่งมีไฟตัวหนึ่งไม่มีไฟแค่นั้น790 990เสียเงินเพิ่ม200เพื่อให้ได้ไฟ LED เพิ่มเข้ามา อุ้ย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  เฮ้ยอันนี้ก็เป็น Type C เหมือนกันนี่หว่า ตัว SE เป็น Type C นะ เหมือนจะมีแค่ตัว Pebble ธรรมดาตัว 790 ที่เป็น USB ปกติเฮ้ยแต่ว่าทำไมตัว SE เขาไม่มีตัวแปลงมาให้นะตัว SE เหมือนจะไม่เห็นตัวแปลงเดี๋ยวลองดูในกล่องให้ นี่ นะครับเป็น Type C กับ AUX 3.5 นะครับ SE กับ V2 พอร์ตเชื่อมต่อเหมือนกันนะครับอ่ะมาลองฟังเสียงกันดีกว่าตัวแรกก่อนเลยตัวแรกก่อนเลยถูกสุด790จะเป็นยังไง อันนี้คืออย่างที่บอกไปว่าเสียบแล้ว ไหนลองดิเสียบแล้วคือเปิดปั๊บเฮ้ยติดเลยติดเลยเห็นไหมเปิดปุ๊บเสียบปุ๊บติดปั๊บนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องติดตั้งไดรเวอร์อะไรเลยนะครับลองกดมากดปุ๊บมาปั๊บ <laughs> นั่นเสียงจอ เนี่ยเพราะไหมเพราะไหม อันนี้แค่เสียงดูดุ้งดูดุ้งยังเพราะเลยนะแล้วก็ ลำโพงตัวนี้นะครับเขาจะทำมุมองศา 45 องศาก็คือเวลาเราตั้งไว้กับตัวปกติเห็นไหมเวลาเราซื้อลำโพงมาที่มันไม่ได้ทำมุม 45 องศามันจะมีตัวขาตั้งลำโพงอะที่มันจะทำให้ลำโพงอะแหงนขึ้นนิดนึงเพื่อให้ทำมุม 45 องศาเพื่อให้เสียงที่ออกมามันเข้ามาที่หูพอดีก็คือถ้าปกติถ้ามันตรงๆใช่ไหมดอกลำโพงมันอยู่ตรงๆใช่ป่ะเสียงมันก็จะแบบผ่านไปอย่างนี้ใช่ป่ะมันไม่ได้ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ป่ะนี่เดี๋ยวทำ 3D ให้ดูมันก็ปึ้ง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 อย่างนี้ อ่ะ ลองฟังอะไรดีอะ ลำโพงมินิมอลเปิดเพลงแบบไม่มินิมอลเลยนะอันนี้คือทดสอบให้ฟังเสียงแบบเสียงเบสด้วยเสียงแหลมด้วยหลายๆเสียงไงหลายๆโทนเนี่ยตื้อๆนิดนึงเพราะว่าถ้าแบบเปิดเพลงแบบแจ๊สอะไรเงี้ยมันจะอาจจะไม่ได้เบสอะไรเงี้ย
แล้วเหมือนประมาณว่า
แต่ลองแบบให้มันเข้าหูตัวเองนี่ สุดยอด
เกมโคตรมัน
สุดยอดนั่นมันคือลำโพงที่ถูกต้อง นอกจากก็อย่างที่บอกไปว่านอกจากดีไซน์ที่มันแบบมินิมอล สวยเข้ากับยุคสมัยในปัจจุบันนะฮะที่ใครที่จัดโต๊ะคอมหรือประกอบคอมหรือโต๊ะทำงานในยุคปัจจุบันเนี่ยอาจจะแบบค่อนข้างเน้นไปทางคอนเซปต์ที่แบบมินิมอลเรียบๆง่ายๆก็คือแบบไม่เยอะอะไรเงี้ยแต่ดูดีอะไรเงี้ยแล้วที่สำคัญคือความเป็นลำโพงเสียงต้องดีนี่790ครับ มาดูตัวต่อไปก็คือเป็นตัว SE ใช่ไหม SE มีอะไรลองดูปั๊บ นี่ ไง SE มีอะไรนี่คือคำตอบครับ SE มีไฟฮะ ลองดูแล้วกันว่าตัวเองจะเหมาะสมกับแบบไหนคือมันเป็นไฟแบบเป็นออร่าเป็น ambient light feel คล้ายๆในแบบรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบไฟบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นที่ไม่ได้แบบเห็นแบบ เต็มๆนะครับเดี๋ยวลองดูเสียงเป็นยังไงเสียงก็มันคือสเปคเดียวกันกับตัวแรกแหละลองดูซิลองดูซิ อันนี้เหมือนจะเป็นโหมดที่กระพริบตามเพลงลองเปลี่ยนโหมดลองเปลี่ยนโหมด
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
เสียงดีเหมือนเดิมต้องบอกว่าตัวนี้เสียงดีเหมือนเดิมใช่ไหมเฮ้ยไม่อยากจะคิดเลยว่าตัวที่3มันจะเป็นยังไงอ่ะ
ใช่
นั่นแต่ดิเพราะว่าตัวที่3นี่คือเขาอันนี้มาเลยว่าตัวนี้คือกำลังขับสูงกว่าทั้ง2ตัวเฮ้ยแต่ว่ามันเกินความคาดคิดตรงที่อะไรรู้ป่ะไฟตอนแรกคิดว่าเป็นไฟโง่ๆไฟโง่ๆเปลี่ยนสีสีฟ้าสีชมพูสีเหลืองสีเขียวอะไรก็ว่าไปหรืออาจจะมีโหมด RGB แล้วแต่ไม่มีโหมด RGB นะก็คือโหมดสีรุ้งอะไม่มีนะ แต่ มันมีโหมดที่ทำให้เราฟังเพลงได้อรรถรสมากขึ้น ลองดูลองดู เป็นไง
ว่านี้สวย
จริงตอนแรกพี่คิดว่าถ้าเพิ่ม200พี่อาจจะไม่เอาแต่ตอนแรกถ้ามันเป็นไฟนิ่งๆเฉยๆนะแต่ตอนนี้พี่คงเอาตัวนี้แหละถ้าพี่ซื้อสักตัวหนึ่งก็คงจะเอาตัว990เพิ่ม200เองแล้วเชื่อไหมว่าตัวไหนขายดีสุดตัวนี้990ขายดีกว่า790 790ถูกจริงแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบไฟแล้วกันต่อมาตัวสุดท้ายไม่อยากจบเลยนะ
อยากได้ยินเสียงอันนี้
ฮะ อยากได้ยินเสียงตัวนี้แล้วเนี่ยจริงๆการรีวิวครั้งนี้เราไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเลยเนาะถ้าพูดถึงบอกว่าไม่มีไม่ได้สปอนเซอร์นะครับก็คือรีวิวฟรีแล้วก็พูดตามที่เราเห็นนะแล้วก็พูดตามที่เราได้แล้วอีกหนึ่งอย่างก็คือของที่เราขายนะก็คือใครที่จะสั่งก็สามารถสั่งกับเราได้เลยราคานี้เลยแหละไม่มีปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมพี่คิดว่าถ้าจากการคาดเดาแล้วนะตัวสุดท้ายเนี่ยอาจจะไม่ค่อย แตกต่างเท่าไหร่แต่ว่าก็คือเรื่องความดังแล้วก็เรื่องเบสที่หนักกว่าแล้วก็กำลังขับมากกว่า2ตัวแรกแน่ๆนะครับ
ความดัง
มาลองดูกัน
Us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the
ก็คือ อย่างที่บอกไปถ้าพูดถึงเรื่องเสียงอาจจะใกล้เคียงกันหมายถึงแบบโทนเสียงเสียงที่ได้ฟังแต่สิ่งที่แตกต่างคือความดังดังกว่าที่ไม่ใช่คุณภาพลดลงนะครับดังกว่าในคุณภาพที่พอๆกันนะครับคุณภาพเสียงที่พอๆกันแต่เสียงที่ได้ดังกว่าแล้วก็เบสนะครับเบสชัดกว่าเบสหนักกว่าลองดูเพลงตืด
อยากไป
ว้า ประมาณนี้ถ้าดูหนังอะบอกได้เลยว่าตัวนี้ก็เอาเรื่องนะครับตัวนี้คือถ้าดูหนังก็คือกระหึ่ม
ซูเปอร์แมน ในที่สุดก็เจอกัน เอาละทำตามแผน ไม่ว่าแกจะทำอะไรกับฉันลูเทอร์ แผนของแกไม่สำเร็จแน่
ตัวแกทำอะไรกับฉันลูเทอร์
เนี่ยขนาดแบบพูดไม่รู้เรื่องยังฟังรู้เรื่องเลย
พี่ฟังรู้เรื่องนะ ส่วนตัวที่พี่เห็นพี่ดูเห็นตัวอย่างในโรงเลยไม่ได้คิดอะไรนะถ้าเอาจริงๆจริงๆ
ถ้าสมมติไม่มีคนพูด
ใช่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 ถ้าเรื่องพากย์เสียงซูเปอร์แมนตอนแรกที่สมมติว่ามีคนพูดอะเสียงมันก็
แปลกไหม
ไม่ได้คิดอะไรถ้าฟังครั้งแรกไม่ได้คิดอะไรแล้วก็แบบว่าน่าสนุกดีปกติซูเปอร์แมนมันจะขรึมใช่ไหม
อืม
มันจะออกขรึมอันนี้ซูเปอร์แมนตลก
แล้วก็ดี
เอาก็น่ามันน่าสนุกดีน่าสนุกดีไม่ได้ซีเรียสอะไรนะส่วนตัว
ไม่
ก็โอเคนะ เสียงจากหนังนะครับตัวอย่างหนังก็ ดีอ้าวดีในที่นี้คือถ้าในความเป็นลำโพงตัวเล็กด้วยความที่เป็นลำโพงที่ไม่ได้เป็นลำโพงตัวใหญ่ 3-4 พันหรือว่าเป็นลำโพงที่มีซับวูเฟอร์แยกคือไปเทียบแบบนั้นมันอาจจะเทียบไม่ได้เอาลำโพงที่เป็น sub ในตัวกับไปเทียบซับวูเฟอร์แยกมันก็คงเทียบกันไม่ได้ว่าซับวูเฟอร์แยกมันเป็นตู้เนาะมันเป็นตู้มันเป็นดอกมันเป็นตุบตุบตุบซึ่งมันต่างกันแต่ว่าถ้าเรามาพูดถึงลำโพงด้วยความที่เป็นตัวแค่เนี้ยแล้วก็ราคาเนี่ย790 990แล้วก็ 1,050 บาทเนี่ยส่วนตัวคิดว่าดีมากๆแล้วก็คุ้มค่ามากๆทั้งได้ดีไซน์ที่สวยแล้วก็คุณภาพเสียงที่น่าประทับใจจริงๆนะครับแต่ก็ ย้อนกลับไปว่าเฮ้ยถ้าไปสู้ลำโพงที่บ้านพี่ที่คู่ละ 4,000 ยังไงมันก็แพ้จะเอา790 990 1,050 บาทไปสู้ 3-4 พันมันสู้ยังไงก็ไม่ได้นะครับเพราะลำโพงตัวขนาดเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยกับแค่เนี้ยในราคาเท่าเนี้ยมันก็คือดีมากแล้วเสียงก็คือถ้าใครไม่ได้ซีเรียสว่าแบบจะต้องแบบกระหึ่มแบบตุ้มตามปุ้งป้างอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ก็ดีมากแล้วแล้วก็ฟังรู้เรื่องฟังชัดเสียงเคลียร์ใสเบสหนักประมาณหนึ่งเบสถือว่าเกินตัวด้วยเบสถือว่าเกินตัวด้วยตัวแค่นี้ถึงเบสได้ขนาดนี้ก็ดีมากๆแล้วนะครับประมาณนี้ครับลำโพงทั้ง3รุ่นนะครับจากแบรนด์ Creative Pebble นะครับทั้งเป็นรุ่นตัวเริ่มต้นที่เป็นตัวธรรมดาเนาะก็คือเป็นตัว Original สุดและถูกสุดแล้วก็ Standard ก็คือเป็นตัว790 บาทนะครับมีสีขาวสีดำนะครับแล้วก็อีกตัวขยับมาจะเป็นตัว SE นะครับที่ราคาแพงขึ้นมา200 บาทก็จะเป็น990 บาทได้ไฟเพิ่มขึ้นมาตอนแรกคิดว่าไฟที่เพิ่มขึ้นมามัน ไม่น่า work มั้งไฟแค่เป็นวงไฟ200อ่ะแต่ว่าพอได้ลอง test แล้วมันดีกว่าที่คิดนะครับมันดีกว่าที่ตามที่คนเห็นเลยนะครับเป็นไฟ ambient ที่แบบเฮ้ยมันมีโหมดที่เป็นโหมดไฟที่กระพริบตามเสียง ที่เราเปิดอยู่นะครับก็เปิดแบบตื้นๆแบบตึ๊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 บอะไรเงี้ยประมาณนี้ตามที่เห็นเลยนะครับไม่รู้จะอธิบายยังไงนะไม่ได้ดูข้อมูลมาว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันก็990นะครับเป็นตัว Pebble SE สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัว V2 ที่จุดเด่นหลักๆก็คือจะเป็นเรื่องกำลังขับที่สูงขึ้นมาจาก2ตัวแรกนั่นเองนะครับใครที่ต้องการเสียงที่ดังกว่า แล้วก็วัตต์สูงกว่ากำลังขับสูงกว่าเบสหนักกว่าก็เป็นตัวนี้แต่ถ้าถามว่าจากหูที่ฟังนะไม่ได้ต่างขนาดนั้นกับ2ตัวแรกนะไม่ได้ต่างขนาดนั้นแทบจะใกล้เคียงกันเลยด้วยซ้ำแต่ถ้าตามสเปคเขาสูงกว่าถ้า3ตัวนี้เลือกตัวไหนอะจากรีวิวมาแล้วลองคอมเมนต์มาเอาถามคนถ่ายตัว 2ตัว
ใช่ ชอบไป
2ถ้าถามคนรีวิวเลือกตัวไหน ตัว2เหมือนกันตัว2เหมือนกันจริงคือก็อย่างที่บอกว่าตัวเอาพูดตรงๆว่า V2 ไม่ได้ต่างขนาดนั้นแต่ถ้าตามสเปคมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็คนหูเทพกว่านี้ก็อาจจะฟังรู้เรื่องก็ได้นะหมายถึงว่าฟังอาจจะแยกได้ก็ได้นะ แต่ว่าส่วนตัวไม่ได้ต่างเยอะแต่ถ้าพูดถึงเราอาจจะต้องลองมาเทียบกับตัว790ป่ะเพราะว่ามันไม่มีไฟเหมือนกันตัวนี้มีไฟอะซึ่งเนี่ยถ้าเทียบกันมันต้องเทียบนี้ก็คือเพิ่มกำลังวัตต์เพิ่มขึ้นมาดอกขับสูงกว่านะครับได้เป็น Type C นะครับจาก USB ปกติได้เป็น Type C มีหัวแปลงมาให้ด้วยซึ่งราคาส่วนต่างตรงนี้790 มา 1,050 บาทก็เท่ากับว่ามันจะแพงขึ้น260 บาทจากนี้มานี้เป็น260 บาทนะครับก็ถือว่าน่าสนใจ ใครที่แบบเอ้ย อีกนิดนึงนะก็ตัวนี้แหละ บอกว่าเอ้ย อีกนิดนึงก็ตัวนี้แต่ว่าถ้า โจทย์คือ มีไฟด้วยก็ตัวนี้เลย
ใช่ตัวนี้
ประมาณนี้ครับลำโพงทั้ง3รุ่นจาก Creative จริงๆเขาจะมีตัวท็อปด้วยนะตัวท็อปเนี่ยรู้สึกจะประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับตัวท็อปอีกตัวหนึ่งจะเป็น 2,000 กว่าบาทแต่ว่านั้นไม่ได้เอามารีวิวให้ดูนะครับก็รีวิวตัวเนี่ย3ตัวเนี่ยที่ทุกคนอยากรู้ตัวนั้นก็คือถ้าดูจากราคาแล้วมันต้องแบบโอเคก็ไม่น่าสงสัยป่ะไม่น่าสงสัยอะมันก็คือน่าจะแบบโดดไปเลยนึกออกไหมแต่ว่า3ตัวนี้ก็น่าจะมีคนสงสัยว่าเฮ้ยถ้าในแบบ790 990 1,050 บาทมันจะเป็นยังไงว่าจะซื้อตัวไหนดีนะก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะทำให้ทุกคนตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วกันนะครับมีใครรีวิวไปหรือยังวะ <laughs> มีไหม
ไม่ค่อยเห็น
ไม่เห็นเนาะ
ใช่
ก็สามารถอาจจะเป็นรีวิวตัวเดียวอันนี้เรามาให้ดูทั้ง3ตัวพร้อมกันเลยเทียบกันไปเลยว่าเฮ้ยมันต่างกันยังไงจะได้เลือกกันถูกนะครับสุดท้ายถ้าใครจะสั่งซื้อนะครับลำโพง Creative ทั้ง3รุ่นนะครับก็สามารถทักมาสั่งซื้อกับร้าน BONMECOM2 ได้เลยนะครับหรือจะกดเข้าไปที่แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆก็ได้นะครับร้าน BONMECOM2 แล้วก็ search ไปที่ลำโพง Creative ได้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง BONMECOM2 ด้วยแล้วกันวันนี้ลากันไปก่อนครับกับรีวิวลำโพง Creative Pebble ทั้ง3รุ่นกับ BONMECOM2 จัดให้ผม